อุ้ย เชี่ยได้บัฟเร็วมาก จะทำอะไรเหรอ ยิงทิ้งก่อน มันต้องอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาซ่า กับพี่นะครับ โอ๊ย แย่แล้ว โอ๊ย ทำไมฉันมองไม่เห็นปลาไหล
ทำไมฉันมองไม่เห็นปลาไหล
ไม่ขยับว่ะ เอ้ยลาจอด ไม่ต้องใช้ skill เลย
ว่าไงสายย่อ
เอาเดินผิดด้านนี้ก็จบสิครับ <laughs> ว้า โอ้ย โคตรเด๋อเลยอ่ะ warp โชว์อยู่แล้วแหละ ไม่ใช่มันจะตาย มันจะตายแล้วความหิว ความหิวครอบงำข้าแล้วโอ้ไม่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  อ้าวไม่ทัน อ้าว ทำไมกูได้คิววะ ฮิว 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 ชิบหายแล้วโอ้บูโน่กู ฮิวก่อนฮิวก่อนบูโน่บูโน่อย่าเพิ่งตายนะลูก ลูกจ๋า ลูกบูโน่จ๋าอย่าเพิ่งตายนะ รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ โอ๊ย ฮะ แกไม่ทางฆ่าฉันได้หรอก ตายซะแก อ้าวเพื่อนกู เดินเข้าไปทำไม โอ้ double kill triple kill จะตาย จะตายแมว ลาดไม่ทัน อ้าว ลาดด้วยแบบหน้าด้านมากเลยเมื่อกี้